พระพุทธลงปรกโปรดในยุคสาม พระพุทธลงปรกโปรดในยุคกาล บรรพจารย์สืบสารงานต่อเนื่อง ทะเลทุกข์ปลุกเวไนยใจประเทือง ใต้โลกล่ารุ่งเรืองเอกธรรม กระแสทานหลั่งไหลไม่หยุดนิ่ง ชีวิตคนวุ่นวิ่งตามกระแส มิรู้จริงในชีวิตสัจธรรมแท้ จึงปรวนแปรตามกระแสที่ซัดมา น้อยคนนักจักเรียนรู้ชีวิตจริง น้อยคนนักจักหยุดนิ่งจิตลงได้ น้อยคนนักจักผ่านพ้นห้วงทุกข์ใจ น้อยคนนักจักฝักใฝ่ในธรรมจริง มายุคท้ายการปลกโปรดในครานี้ ปราชญ์เมธีผู้มีบุญหนุนส่งเสริม จึงได้รู้หนทางแท้จากจุดเริ่ม จึงต้องเร่งสร้างเสริมบุญกุศลจริง มีเพียงหนึ่งจริงใจในศรัทธา จึงก้าวฝ่าแรงซัดคลื่นถาโถม มุ่งศึกษาสู่ธรรมแท้ธรรมประโลม ทุกเวลาน้อมตนอุดมการณ์ เมธีท่านยุคปลายใครคืนหวน จะต้องทวนกระแสแปลใจหนา แปลใจตนคืนสู่จิตใจฟ้า แปลจิตรักเมตตานำพาชน มุ่งสืบสารจับสายทองประคองมั่น บรรพจารย์แต่ก่อนนั้นทุ่มเทหนา หวังเมธีตื่นใจในทุกครา แปลจริยาสู่พุทธาอย่างแท้จริง เริ่มจากใจเรียนรู้และฝึกฝน เริ่มจากตนทุ่มเทจนสุดท้าย เริ่มจากตนมีจิตมีเป้าหมาย เริ่มจากตนใช้ไตรรัตน์นำทางจริง เมธีท่านผู้ฉลาดพึงพินิจ ในชีวิตแก่นธรรมอยู่ที่ไหน จงเริ่มต้นแก้ไขตนเป็นคนใหม่ จงตั้งใจศึกษาให้รู้จริง ศึกษาจริงรู้จริงดำเนินจริง ทุกๆสิ่งจึงบังเกิดผลเห็นได้ ทุ่มเทจริงเสมอต้นทั้งต้นปลาย วาระท้ายถึงจุดหมายอย่างแน่นอน หวังเมธีมุ่งจริงทางอริยา ก้าวข้ามฝ่าวัฏฏะสงสารนา แก้ไขตนอดทนแท้เกิดปัญญา บุญกุศลนำพาพ้นห้วงกรรม สำรวมตนก้าวฝ่าทะเลทุกข์ ระดมปลุกผองชนสู่สวัย จิตเมตตาอบอุ้มนำเวไนย หนทางไกลขอใจเด็ดเดี่ยวมั่นคง บุญกุศลถึงพร้อมย่อมงามงด จิตปรากฏประภัสสรกลางตนแท้ รักษาตนรักษาญาณเฝ้าดูแล ทวนกระแสคืนกลับยังบ้านเดิม โบกสะบัดพัดเป่าพยันตราย จุดมุ่งหมายให้ศิษย์บำเพ็ญพ้น แม้จีวรขาดรุ่งริ่งไม่เคยสน หวังใจหนึ่งศิษย์ฝึกฝนได้แจ้งจริง แบกภาระหนี้กรรมหนักไม่บ่นว่า ขอเพียงจิตศรัทธาศิษย์จริงแท้ ขอเพียงใจแห่งศิษย์มั่นแน่วแน่ อาจารย์ยอมไม่อ่อนแอต่อว่าใด ศิษย์รักเอ๋ยศิษย์รักเอ๋ย เวลาผันจากนี้ช่างเหลือน้อย ศิษย์จะคอยสิ่งใดให้ช่วยเหลือ จากวันนี้หากว่าตนไม่ตั้งใจจริง ทุกๆสิ่งรอบกายแรงกำไซจะดึงเจ้าให้หลุดไปในวันนี้ ศิษย์เจ้ามุ่งทางแท้ หนทางนี้ไม่ผิดแน่ในจุดหมาย จงมุ่งมั่นจงตั้งใจมีเป้าหมายให้กับตน ทุ่มเทกับสิ่งที่ทำ ในวันนี้มีเป้าหมายที่ชัดเจน มีความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ วัยหนุ่มสาวยิ่งต้องมุ่งใจ วัยชรายิ่งต้องมุ่งมั่นจิตใจ ศิษย์บำเพ็ญในวันนี้ก็คือมุ่งหวังอยากหลุดพ้นวัฏสงสาร แต่จะหลุดพ้นได้จริงหรือไม่นั้นอยู่ที่ตัวเจ้าเอง หนทางฟ้ามอบให้เดินไปหรือไม่อยู่ที่เจ้าเท่านั้นหนา วันนี้ฟ้าเบื้องบนให้โอกาส จึงต้องรู้รักษาโอกาสของตนเองให้จงดี วันนี้ฟ้าเบื้องบนยังนำพา จงน้อมนำดำเนินก้าวไปให้ถึงที่สุด วันนี้ยังมีลมหายใจ จงรักษาคุณค่าแห่งเวลาในชีวิตให้ดีที่สุด วันนี้ยังมีสองมือสองเท้าอยู่ครบพร้อม จงยินยอมก้าวไปฉุดช่วยผองชนอย่าหยุดยั้ง วันนี้ยังมีเรี่ยวแรงพละกำลัง จงรู้ใช้ให้บังเกิดบุญกุศลกับตนจริงหนา ศิษย์เจ้าเอ๋ยเรียนรู้ธรรม ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ภูมิใจในวันนี้ที่ได้ทำอย่างเต็มที่ ไม่ว่าวันข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น ก็ขอจงภูมิใจในวันนี้ที่ศิษย์ได้พลีอุทิศจากใจจริง ฉะนั้นมุ่งบำเพ็ญปฏิบัติช่วยงานฟ้าเจ้าจะต้องมีความมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว กล้าที่จะยอมรับทุกสิ่งทุกอย่าง กล้าที่จะเผชิญกับความผิดหวังความเสียใจ กล้าที่จะเผชิญกับการดูถูกดูแคลนจากคนอื่น กล้าที่จะเผชิญกับขวากหนามอุปสรรค เมื่อมีความกล้านั้นก็คือจิตใจได้แจ้งถึงจิตตนระดับหนึ่งแล้ว เพราะรู้ที่ไม่หวาดกลัวก็คือมองแจ้งชัดในเหตุและผล เข้าใจจริงในภาวะจิตญาณที่สว่างไสว จงตั้งใจอย่าได้ยอมแพ้ ในวันนี้อย่าได้อ่อนแรง ในวันนี้อย่าได้ท้อแท้ไปเข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ยศิษย์รักเอ๋ยนาทีแห่งชีวิตลมหายใจแห่งการเข้าออกไม่รู้ว่าจะสิ้นสุดลงวันไหน ศิษย์เจ้าจะประมาทตนอยู่ได้หรือไม่ เวลานี้หนี้กรรมตามติดดังเงา วิบากกรรมอันหนักหน่วงเกินที่อาจารย์จะช่วยไหว เจ้าทั้งหลายต้องรู้นะ ไร้บุญญาไร้กุศลอาจารย์จะช่วยเจ้าก็ยากยิ่งนัก อาจารย์ต้องอาศัยบุญกุศลของศิษย์เจ้าเองมาช่วยเจ้า หากวันนี้ศิษย์ไม่รู้สร้างบุญสร้างกุศลอาจารย์จะช่วยเจ้าอย่างไรนะ ศิษย์รักเจ้าทั้งหลายจงตั้งใจน้อมรับ สร้างบุญกุศลอันจริงแท้ ในอาณาจักรธรรมสามารถเป็นสถานที่ให้พวกเจ้าได้สร้างบุญกุศลที่ดีที่สุดแล้ว ฉะนั้นจงอย่าได้ไกลห่างจากอาณาจักรธรรม จงภาคเพียรเรียนฝึกฝนภายนอกให้กลมกลืนกับผู้อื่นภายในให้สว่างไสวดุจจันทราตะวัน เจ้าบำเพ็ญจึงต้องรู้นอกในให้กลมกลืนเป็นหนึ่งเดียว วันนี้ขอศิษย์รักสลักสลาวตนให้งดงามเดินตามรอยพุทธาอาริยาแต่โบราณ อย่าเกลียดค้านในการฝึกฝนทุ่มเทเสียสละ ทุกย่างก้าวของศิษย์ขอให้เป็นย่างก้าวที่เปี่ยมด้วยคุณค่าเปี่ยมด้วยความหมายจะดีไหม จงตั้งใจสำนึกคุณตอบแทนคุณให้ตราตรึงในจิตใจแห่งเจ้าทุกเวลา ศิษย์รักเอ๋ยศิษย์รักเอ๋ยสุดท้ายแล้วทุกเวลาแผ้วถากถางทางแห่งฟ้า ทุกเวลายอมลำบากเสียน้ำตาทุกเวลาที่ยอมฟ้าน้อมนำเพียงวันนี้ศิษย์รักมีใจจริงทุกทุกสิ่งน้อมประสานงานสอดคล้องทุกเวลารากยานตนเฝ้าประคองในคันลองแห่งธรรมแท้ถึงได้จริง กุศลสร้างระนะบรรเทาอัตตาลด จิตใจแท้งามหมดจดจงรักษาอาจารย์ช่วยหนทางทุกเวลาหวังศิษยารักษาปณิธานใจ หวังยุคท้ายจี้กงน้อยแห่งอาจารย์ได้สืบสานแผ่กำจายทำไปทั่วได้สืบสารงานเบื้องบนพ้นหมองมัวได้รู้จักตัวตนของตัวเอง ได้บรรลุแท้จริงหยุดภพชาติได้ประกาศคุณธรรมงามผ่องสีได้สร้างคุณทุกเวลาทุกนาทีศิษย์คนดีจากวันนี้จงตั้งใจ